สวัสดีครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้นะฮะหกโมงครึ่ง ก็เป็นมิดแลนด์ดาร์บี้แมตช์นะครับแอสตันวิลล่าครับพบกับวูฟแฮมตันเป้าหมายต่างกันนะวิลล่า ต้องการแต้มเพื่อหนีตกชั้น ตอนนี้วิลล่ามี ยี่สิบเจ็ด แต้มเป็นรองบ๊วยฮะยังดีที่ว่าแต้มยังเท่าบอร์นมัธกับเวสต์แฮมเวสต์แฮมอยู่โซนปลอดภัย ก็ต่างแค่ประตูได้เสีย และยังตามวัตฟอร์ดแค่แต้มเดียวเพราะฉะนั้นถ้าวิลล่าชนะ พวกเขาก็มีโอกาสกระโดดขึ้นไปโซนสีเขียวได้เลยครับขณะที่วูฟก็ต้องทุ่มสุดตัวเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ตามเชลซี ห้า แต้มอาจจะยากหน่อย แต่ว่าอย่าลืมว่าตามเลสเตอร์ หก แต้มเท่านั้นนะฮะ หวังที่จะแซงเลสเตอร์ได้เหมือนกันนะ เพราะเลสเตอร์ก็สะดุดเสมอมา สอง นัด วูฟคือทีมที่เล่นได้ดีมากนะฮะในช่วง restart นะ พวกเขาบุกไปชนะเวสต์แฮม สองศูนย์ แล้วก็มาเปิดบ้านชนะบอร์นมัธอีก หนึ่งศูนย์ นะฮะ สามตัวบน ลาอูฮิมิเนส ดีเอโกโชตาอาดามาตาโอเล่นะแม้ว่าวิลล่าเอาไม่อยู่ เกมรับวิลล่ารั่ว พร้อมโดนสมาธิก็ไม่ค่อยดี วูฟ จะบุกไปชนะครับ อือหือ สนน ศูนย์จุดห้า ซะด้วยฮะ ยิงเม็ดเดียวรู้เรื่องเลยครับน้าแมวฟันธงว่าวูฟจะเข้าวินในเกมดาร์บี้แมตช์ครับผม